ค่ะ สวัสดีค่ะ
สบายดี มื้อนี้พวกเราจะมานำเสนอหนุ่มหล่อวัยรุ่นยุคใหม่เนาะ หาเงินแบบด้วยตัวเองที่ว่าแบบ
จ้ะ
มีความสามารถนะ แบบว่าหาเงินแบบเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ แล้วก็หาเงินใช้ด้วยตัวเอง ฝีมือของตัวเอง อันนั้นก็คือฮ้านผีบ้าบาร์เบอร์ ซึ่งกำลังตัดผมอยู่เนาะ ตัดผมให้พ่อเฒ่าอันหนึ่ง ที่ว่าเรามาก่อนแล้ว เฮาก็เลยให้เราตัดก่อน เฮาให้เกียรติผู้เฒ่า
พ่อเฒ่าบ่นะ พ่อเฒ่าบ่
แม่น เฮาให้เกียรติผู้เฒ่า
บ่แม่นแม่เฒ่าบ่
ข้าพเจ้าก็สิมาตัดคือกันเนาะ ถือว่าเราก็เป็นแบบฝีมือ เราก็ถือว่าดีสมควร ถือว่าเราก็จบ มีใบประกอบใบประกาศได้ห้อยอยู่ แต่ว่าฮ้านเรานี่บ่ได้เป็นตา ฮ้านเราบ่ได้เป็นตา แต่ว่ากะ
ป้ายฮ้านก็บ่ทันมีบ่ คือใด
แม่น แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็เป็นพยาธิโควิดระบาดนะ เพิ่นก็บ่ให้
เพิ่นเป็นพยาธิโควิด
โดยเพิ่นบ่ให้เปิดฮ้าน เพิ่นก็ลักเปิด
อ้าว
ได้ขอตัดมาสั่งให้เปิด
อันนี้ขอได้เนี่ย ขอตัด เพราะผมมันยาว ขอตัด
แม่น
แต่ว่าก็ต้องได้รักษาแบบ อันความสะอาดช่วยกัน
เจ้าก็เป็นลูกค้าประจำแล้วบ่ คือแนวใด
บ่ ลาวแหละเป็นลูกค้าประจำข่อย
อ้าว
ลาวซื้อข่อยเทื่อละ 500 เทื่อละพัน
เรื่องใดบัดนี้ จะเว้าเรื่องอีหยังบัดนี้
เทื่อเมียเราบ่อยู่เราก็ซื้อ เอา
โอ้ ซื้อข่อย อ้างเด้
500 1,000 พอข่อยก็บ่ค่อยจะหลุดได้ละดอก เทื่อละก็ 1,000
โอ้ ละก็ลาวก็ยังเป็นค่าเติบอยู่ได้ขนาดนั้น
แม่นแล้ว
เต็มอยู่หลังบ้านพุ้นละ ปลูกไว้ก็ค่า
โอ้ย ก็แน่นอนอยู่แล้ว เราหาข่อยก็บัดอยากตัดผมบัดมาหาลาวเด้ ก็เลยได้ยอมลาวหั้นนะ แบบแต่เราอยากได้ก็เอาให้ลาว
ต่างให้
ตั้งแลกกันดิ แต่ว่าบางคนมาตัดผมนั่นละเนาะ หัวละ 20,000 ไหน เราเก็บนำข่อยหัวละ
แล้วมื้อนี้เจ้าก็สิมาตัดทรงหยังมื้อนี้
ข่อยบ่แน่ใจ ข่อยอยากเปลี่ยนทรงผม
บ่เปลี่ยนหัวบ่คะ
อยากเปลี่ยนทรงผมแหละ จักสิตัดแบบใดก็บ่แน่ใจว่าอยากตัดแบบใด ก็ลาว่าถามมันท้าวอันช่างตัดผมนี่แหละว่าเพิ่นสิออกแบบให้แบบใด ก็ถ้าฟังไป ถ้าเบิ่งไปนำกัน
ค่ะ จะออกมาแบบใด ตอนนี้ตัดให้พ่อใหญ่อันหนึ่งอยู่เนาะ
โดยพ่อใหญ่อันนั้นเรา อันเรามาจากแต่บ้านไกลพุ้น เราอยู่บ้านนอก
เราอยู่บ้านใดเนาะ
แถวสองคอน เราไปเอาเมียอยู่ทางนั้น สองคอนพุ้นเลย
เอาอยากฮู้ได้แล้วเราเป็นไผ
โอ๊ย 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 โทษ โอ๊ย โทษ โอ๊ย ขอโทษหลายๆ เฮาลืมแนม เฮาคิดว่าบ่แม่นเจ้า เฮาเว้าไปตัวที่ ขอโทษหลายๆ ไอ้เลิงตะกี้ ไอ้เลิง โอ๊ย ขอโทษหลาย
ๆ ปะเดี๋ยวจะแต่มาตื้ออ้าย
คนบ้านอื่นตกใจเบิด เฮ้ย เราสิหายเฮาบ่จักเนาะ
เราบ่หายแล้ว เรายิ้มยุ่ยๆอยู่นะ
โดยขอโทษหลายๆ เฮาลืมเบิ่ง เฮาจ่ายให้เราก็ได้เด้อ ค่ะ เฮาขอโทษแล้ว
แน่นอนอยู่แล้ว
สองหัว
สองหัว
ค่ะ
หัวเด้อ อ่ะ ขอจ่ายเบิด ให้เหมาเบิดเลย
สี่
ผู้ใดโทรมาอีกแล้วโทรศัพท์ นั่นนะ ตัวนี้ก็โน้ต 8 แล้วนี่ฮะ
อ่ะ ลืมอวด
30,000 ปลายคือกัน
ลืมอวด ลืมอวด
ฮัลโหล ฮัลโหล สบายดี โดย โดย
เออ
เจ้า
โทรศัพท์มันหลายเครื่อง จักสิรับเครื่องใดเนาะ
โดย โดย โดย
คอยหน่อยเด้อ
มันนอนอยู่นั่นบ่
ให้พ่อใหญ่อันนี้ตัดผมแล้วซะก่อน รอคิวต่อไป
อย่าสิมาโทษข้อยได้หัก
เอาทรงเลิศๆ ให้ลาวหน่อยเด้อ ลาวสิไป
แบบใดวะ เจ้าลอง ลาวสิ มันบางนี่จะเบิ่ง
ลาวสิไปฉลองอันโทรศัพท์ใหม่ลาวนะ
เอาตามหัว
ข้อยจะเฮ็ดแบบมันทรงแบงอันนี้บ่ได้บ่
แบงกลาง
คือว่าเป็นแบบมันเป็นยองๆ ทางกลางหน่อยนึง แล้วก็พอทางข้างนี่สั้นบ่หรือจั่งใด มันแบบนี้
ผ้าปิดปากบ่ออกบ่เฮ้ย
ออกแต่ว่าเฮ้ย
เออ เห็นโสมหน้าอันสวยๆ หล่อๆ
เอาดีๆ เลยจ้า
อ้าว เฮ็ดอะไรบัดนี้ผูกคอแล้วก็แล้ว
อยากเฮ็ดแบบให้มันแบบโมเดิร์นโมเดิร์นแบบทันสมัยแบบหน้าน้อยๆ
อ้อ โอ้ย
หน่อยนึงก็บ่ได้บ่เนาะ
เอามาถิ่มให้ข่อยเด้อหน้านะ
มาหาตัดผม
โอ้ย ตาน่ะแนมเนี่ย แนมแต่ผู้สาว อันจับอันผ้านั้นรุ่นลงก็บ่ได้เห็นหยังดอก ผู้ตาแนมอยู่เนาะ
ตัดแล้ว
แสดงว่าเรามีเมียแล้ว
เจ้านี่นะ ก็ข่อยนี่ดิ
อ้าว บ่ได้แม่นเมียน้อย ได้เมียใหญ่ได้
กระทามแล้วคนบอกเชื่อ มีผู้ใดกล้าปฏิเสธได้ เล่นละครไปนำกันให้มันได้
บ่ให้ข่อยเป็นนางเอกบ่ละคร
เจ้ามันเป็นตัวประกอบ ตัวปั่นป่วน
ไม่ก็มันเอาได้ตัวปั่นป่วน หน้าข่อยคือบ่หายใช่บ่ ข่อยเป็นโจรป่า
หน้ามันเริ่มบวมขึ้นบวมขึ้น
เบิ่งว่านางสิได้ทรงอีหยังครับพี่น้องค่ะ
ตัดทรงอยู่ต่างประเทศเขาคือมีหลายทรง ตัดแนว อันนี้ทรงเดียวอยู่เบิดปี
ทรงหน้าวันนี้
เอา เออ
มันเป็นนำผู้ตัด เดี๋ยวตัดบ่เป็น
เอาทรงเจมาเอาติ
เอาแนะนำทรงใหม่เนี่ยก็บ่ได้มี
เอาทรงไอ้ร้านอนาถบาร์เบอร์ติล่ะ
อย่าแนะนำ อย่า
บ่เข้าเฮ็ดเลย
ว่าบ่ม่วน <laughs> ว่าบ่ม่วนอีหลอทางนอกน่ะ ระวังเด้อ หน้าเฮามันก็แบบเฮาสามารถแบบเฮ็ดให้หน้าจ่อยหน้าเรียว เอ้ย บ่อยู่ต่างประเทศเขาตัดนะ ตัดแบบนี้หน้าเรียว ตัดแบบนี้หน้ากลม อย่างนั้นดิ อันนี้บ่ได้ฮู้หยัง
เฮาก็ต่างประเทศคือกันเฮ้ย จ้างต่างประเทศอื่น
หากใครแต่ว่าเราเข้าใจกับข่อย
เดี๋ยว
แบบว่าอันบ่ต้อง
กูฮู้ กูฮู้ มึงบ่ต้องเล่า อันนี้ข่อยฮู้ ข่อยฮู้
รู้จักกันแบบมาได้เสียกันหลายเทื่อแหละนะ ก็เลยรู้จักแบบไผมักแนวใด
เจ้านี่สิตัดทรงให้หน้าจ่อย แต่ข่อยนี่อยากตัดให้ทรงแล้วให้หน้าเต็ม มันสิได้อยู่บ่นี่
แม่น เจ้ามันบ่เว้าได้ เจ้ามันโวกโพด
ก็นั่นแหละ
มีแต่ศัลยกรรมอย่างเดียวเด้อ
โอ้
เจ้า
จักสิเบิด
70,000 เบิดหน้าอยู่เวียงจันทน์มีอยู่
70,000 พอบ่เนาะ
แบบเป็นบุฟเฟ่ต์เลยนะ จ่าย 70,000 กัน
ข้อยว่าไอ้ซื้อรถไอ้ดินมาถมง่ายกว่า ว่าจะค่อยเต็มไว
สิประมาณรถ 10 ล้อสองคัน ข้างละคัน ข้อยว่าข่อยเริ่มมีความ ตะกี้ข่อยบ่ได้มีความคิดได้ว่าข่อยอยากไปศัลยกรรม แต่ว่า
ไปตัด
เริ่มช่วงนี้มาแล้วรู้สึกว่า
ตัดในไส้บักสีบ่มีหอดซี
ความสนใจแบบ
มีแต่หนังทมกระดูกนี่แหละ ค่ะ
มีแต่หนังทมกระดูก ซี้นบ่มี
พ่อใหญ่ลาวก็ตัดแล้ว แล้วลาวก็
อ่อนลงอยู่แล้วประมาณ 20 ปลาย
งาม
ให้หน้าเด้ง
บ่ เฮาผัดมักได้ผัวเด็กกะเด้ มันก็เลยแบบ เฮาก็ต้องบ่อยากให้มันต่างกันหลายหั่นนะ
จ้า
มาเข้าไปนำเฮา มาเข้าก็บ่อายหั่นเด้ เฮาก็มันก็เด็กลง อันนี้ผัดหน้า 10 ปลายกับหน้า 30 ปลายมันก็เด็กโตนกันโพด
หัวเด็กลงว่าซั่นบ่
เอาผัวให้มีแต่ 20 ปลายหั่นเด้ 10 ปลายหน่อยสุด ประมาณ 18 18 17 คัน 17 ลงไปนี่ก็บ่อยากได้ปานใด ย้านมันผิดกฎหมาย ประมาณ 18 ขึ้นเมือนี่ครับ
เออ ใครอยู่ ยังคิดว่าย้านพรากผู้เยาว์อยู่
ไปเอาเงินเลย เพราะว่าแนมบ่ได้ ตอนนั้นเพิ่นบ่ได้หันมาให้แนม
สิเฮ็ดแนวใดบัดนี้ต่อ
ก็สิจูบข่อยประมาณนั้นแหละ
ตรวจภายในบ่คือแนวใด
มาจากลาว
นึกว่านอนลงสิตรวจภายใน
มันก็เว้าโพด ว่ากูหลายปี
ตรวจมดลูก
มึงอย่าเป็นคนบ่ดีเลยสิ
ตรวจมดลูก
ได้นะยังว่าให้กูอยู่ เงินเดือนมึงแฮงบ่ทันได้ออกได้
อ่ะก็โอ้ย ข่อยนั่น
สิออกมื้อนี้มันบ่ทันแล้ว มื้ออื่นซะ มื้ออื่นเช้าข่อยสิเตรียมให้
ข่อย บ่ได้ข่อยหยัง ข่อยนั่นตัวนี้แหละ
เงินเดือนเดือน 5 ยัง เออ เดือน 4 ยังบ่ได้ออก เบิ่งดู
ไปแล้วก็เด้งออกเด้งออกพี่น้อง จะได้พี่น้อง หน้าเด็ก หน้าเด็กลงประมาณ 18 ค่ะ เหลือ 18
20 ปลาย หน้าข่อยตอนนี้ 20 ปลาย แต่ว่าอายุข่อยน่ะ 30 ปลาย
สวยเนาะ
คนมันมีพื้นฐานอยู่แล้ว บ่ต้องเว้าก็ได้ แค่แบบเติมแต่งหน่อยหนึ่งก็ถือว่าสวยแล้ว
ค่ะ
มันบ่คือเจ้าได้
เจ้าบ่ต้องมาพาดพิงเปรียบเทียบใส่หยังกับข่อยดอก
โดยขอโทษ คันแม่นอันสีดหน้าก็สิประมาณ 500 ซีซี ของเจ้าฮะ มันแต่ปานนั้นยังบ่ได้ตึงนะฮะ แค่แบบเบาๆได้ 500 ซีซีอะ ต้องเติมเข้าไปอีก 500 ซีซี
เจ้าก็เปรียบเทียบไปใส่ผู้มันคือเนี่ยถอน
พอจะจ่อย จะเป็นคนจ่อย
มาเปรียบเทียบใส่ผู้ขี้ร้ายเฮ้ย
เป็นคนอ้วนนี่มันละเบ้ง ยังมันก็เบ้ง
จ้า จนอยากแตก อย่าไปใกล้น้ำ
สิเป็นเบาหวานแหละ
<laughs> เจ้าแฮงก็มีแนวเบาหวานอยู่ เจ้าอย่าอ้วนเลย
แม่ข่อยได้เป็นเบาหวานหากข่อยก็บ่ได้ซีเรียสเรื่อง เพราะว่าตอนนี้ข่อยยังบ่ได้เป็นหยัง ยังแข็งแรงอยู่
ย่านแต่เป็นเบาวง เจ้าอย่าเป็นเบาวงคือข่อยก็แล้วกัน
เอ
ตอนนี้ก็ยังรอคิวอยู่จ้ะพี่น้อง น้องซานกำลังขึ้นเขียง
น้องซานนี่เป็นคนมาแต่ไสเนาะ
จักแล้ว ตามพ่อใหญ่ดู
พ่อใหญ่ อันผู้บ่าวเพิ่นตัดผมอยู่หั่น เพิ่นมาแต่ไส บ้านใด บ้านใดเกาะ บอกพ่อใหญ่
บอกแหน่
คือว่าขี่รถมานำเจ้า คือว่า หรือว่าลาวมาส่งเจ้าซื่อๆ บ่ ลูกจะบอก ลูกชายจะบอก สบายดีย่า
พี่น้อง ตัดอะไรก็ได้ให้หน้าเบ่ง
เอาทรงหน้าเบ่งเอา
เอาทรงหน้าเบ่งเด้อ ทรงเก่านี่ล่ะ ลองทรงต่ำ เอาแต่ตีนมัน ก็หน้ามาก็เอา
<coughs>
ว่าจะออกมาเป็นจะใด สิหน้าเด็กคือว่าหน้า
เฮ็ดทรงหน้าเด้ง ตัดผมทรงหน้าเด้ง
ให้สิเฒ่าลงกว่าเก่า
อ่ะ ค่าตัดผม สี่คนเอาให้ 50 เลย
ขอบคุณค่ะ
มากลับมากลับมา
วิพากษ์วิจารณ์มึงรู้จักว่าข่อยตัดทรงหยังไม่สิ
อันนี้คือผมบอก
เจ้าว่าเป็นหยังจ้ะ
คนละว่าคนมา
คนมายังสิตรงกันดีนะ
บ่ พวกมาต่างประเทศอะเด้เฮ้ย จะซ่าหัวจะอยู่บ่นี่ฮะ
บ่ ข่อยตกซื่อ
สมพอ
น้ำมวกนะคะ
สมพอจะเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดอยู่ จะบ่ได้ตัดผมมาในจักปีแล้ว
หน้าข่อยคือขาวกว่าหน้าเจ้า เป็นน้ำกระจุก
บ่แม่นเด้อเฮ้ย ทางหน้าจะขาวอยู่ แต่ว่าหน้าจะมันโกน หน้าเจ้าบ่แม่น 50 คุณบอกได้ได
ก็สิประมาณนั้นค่ะ
ว่าข่อยอีก
หน้าข่อยพระเจ้าปลายจะกระเบื้องดีกว่า ข่อยบ่ทันได้ใส่แต่งยังได้ลายได้เนี่ย ข่อยแบบเขาก็ตัดแล้วกับปะเลย
งามธรรมชาติเนาะ
แม่น
ข่อยก็ธรรมชาติคือกัน ลงโทษ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่น้อง เสร็จแล้ว
ก็สวยสิคะ ดูสิ ตัดผมมาแล้วสวยเลยค่ะ
แล้วหัวหน้าจะพาไปไหนต่อคะ
พาไปดูตูบน้อยค่ะ
ไปดูตูบน้อยต่อพี่น้อง ไปกันเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ พี่น้อง
เวลาเขายิงเพดานแล้วเขาจะยิงแผ่นเลย
นางกำลังมาเบิ่ง มาคุมงานศาลาพักใจของนางอีกหลังหนึ่งอีกแล้วพี่น้อง
ตัวไหนลงมา
ช่างกำลังเร่งมือให้แล้ว
เอาขึ้นเทิง
อยู่ที่ที่ดินจัดสรรของนาง
ตัวเทิงก็มีอีก
น้องนางก็กำลังนำ น้ำกำลังนะ ฝนตกลงมาแล้ว ศาลาพักใจนาง
แต่ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ เรียงกัน ตัวนี้ก็เป็นคานลุ่ม ตัวนี้ก็ย้ายลงมาคานลุ่ม แต่ว่าตัวนี้อาจจะค้ำแต่อยู่เทิง บ่ค้ำตัวนี้
ช่างกำลังเร่งมือ
ถ่ายคลิปแหละ
เดี๋ยวให้แล้วมื้อนี้บ่เฮ้ย
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ประมาณมื้ออื่นก็แล้ว
บ่ได้แอ้มบ่ ปล่อยโล่งจังซี่วะคะ
ทางลุ่มนี่ ทางลุ่มนี่แม่นบ่ได้แอ้ม แต่ทางเทิงนี่เขาสิเฮ็ดชั้นที่สองอีก
เอาโอ๊ย
เขากำลังเฮ็ด
แนวใดล่ะ
กะคันอธิบายก็คือสิบ่เข้าใจดอก เพราะว่าเจ้าก็บ่ได้มีความรู้สูงปานนั้น
ผู้ฟังเด้ก็อธิบายแหน่จักหน่อยก็ได้ หาเข้าใจ
ชั้นแรกนี่จะอยู่ประมาณเพียงหัวข่อยนี้
มันสิบ่ได้ก้มไปบ่คะ
บ่ก้ม ก็คือแบบเฮาสามารถนั่งเล่น นั่งหัว นั่งลม นั่งกินข้าวกินหยังได้
อ๋อ
แต่ว่าชั้นแต่ค่าหัวขึ้นไปนี่ก็จะเป็นที่นอนอยู่เทิง
จะขึ้นไปนอนได้อย่างเดียว
เออ นอนได้อย่างเดียว
โอ้ย มันก็สิบ่ฮ้อนโพดบ่เฮ้ย
ฮ้อน มันจะมีเพดาน เขาเฮ็ดแล้วก็ติดแอร์ 9,000 BTU
อ้าว อ้าว เหรอ โดย ข่อยสิมานอนอยู่นี่เด้อบัดนี้
เออ ก็แน่นอนอยู่แล้ว เจ้าก็คันสมมุติจะมาปากซอง เจ้าก็มานอนนี่ก็ได้
แม่มันมาโดดเดี่ยวแท้คะ
ดอกไฟอ้อมหม้อเจ้า
ดอกไฟก็มันสิซอยหยังได้คะ
เจ้าตายไปก็บ่ได้คุณค่าหยังหลาย
เจ้าเอิ้นข้อยสิไปซอย
สิซักกันว่าเว้านั่นน่ะ กอกเหล้าบ่จะกอก
กอกคือน้ำยาบ้วนปาก
โดย
ฆ่าเชื้อบ่คะ คลิปนี้ก็สิจบไปส่ำนี้แหละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในเด้อจ้า ไปแล้ว